ฟังเสียงตัดก่อนนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ใน Allnew Dmax 1900 2022 นะครับ รถเดิมๆท่อใบเปลี่ยนกระป๋องนะครับ วันนี้มาเป็น step 2นะครับ ตัดลั่นๆ นี่คันเร่งไฟฟ้ายังไม่ได้เปิดนะครับ เดี๋ยวลงไปชมรถกันดูนะครับ มาชมรถกันนะครับ นี่ครับ ห้องเทอร์โบเดิมนะครับเปลี่ยนกระป๋องนะครับ ฟังเสียงตัดกันนะครับ แน่นๆนะครับ ควันน้อยๆนะครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับ Benz Racing Phuket Team Remap TunebyAot นะครับ 090 223 4072 นะครับแรงครบจบที่เดียวครับ รถเดิมๆก็แรงได้ ทำไม่เยอะก็แรงได้ครับ ขอบคุณครับ